พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ วันนี้ที่เดินทางมาที่กระทรวงต่างประเทศ ก็ตั้งใจเดิมก่อนหน้านี้ นะครับก็แจ้ง แจ้งมาว่า พี่น้องประชาชนที่เห็นว่า เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไม่ได้เกิดประโยชน์ ต่อการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาเลย นะครับ เราก็คิดว่า มีความเป็นไปได้ก่อนหน้านี้รัฐบาลที่นำโดยพรรคภูมิใจไทย นะครับตอนเป็นฝ่ายค้าน พูดในสภาก็บอกว่าพร้อมจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ขอเสียงจากในสภาให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ นะครับ เราจึงมาที่กระทรวงต่างประเทศหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้มาบอกว่า ให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม และปี สี่สี่ เพราะไม่ได้เกิดประโยชน์ มันถือคนละแผนที่ มันหน่วยงาน ประเทศเดียวกันหรือเปล่า กระทรวงต่างประเทศกอด เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม กอด เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ ใน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ยึดอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสน แต่หน่วยงานความมั่นคงที่รบกันที่ผ่านมา แม่ทัพภาคที่สองในอดีต แม่ทัพกุ้งท่านก็อธิบายบอกว่าทหารถือแผนที่ในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น สรุปแล้วประเทศไทยประเทศเดียว หน่วยงานทหารหน่วยงานความมั่นคงถือแผนที่อีกฉบับหนึ่ง กระทรวงต่างประเทศกอด เอ็ม โอ ยู สี่สาม ข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ถือแผนที่อีกฉบับหนึ่ง สรุปแล้วมันเป็นหน่วยงานเดียวกันหรือไม่ประเทศเดียวกันหรือไม่ แต่พอดูเข้าไป เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ วันนี้มันต้องมีการแก้ไขต้องปรับปรุงต้องยกเลิก เราก็บอกว่าต้องยกเลิกก่อนได้ไหม มันมีเงื่อนไขเวลาเวลาแจ้งยกเลิกไม่ใช่ว่าจะยกเลิกได้ทันที ก็กัมพูชาเขาไม่เคารพข้อตกลง กัมพูชาไม่เคยเคารพ เอ็ม โอ ยู เลย ยิงปืนใหญ่มาใส่ที่ปั๊มน้ำมัน ยิงปืนใหญ่ใส่ที่โรงพยาบาล วางกับระเบิดทุ่นระเบิด ทุกอย่างที่กัมพูชาทำนั้น เป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู โดยทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าเป็นการยกเลิกเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู เราก็สามารถยกเลิก เอ็ม โอ ยู ได้ในฝ่ายเดียวเพราะกัมพูชาไม่ได้เคารพแล้วเราจะไปเคารพกัมพูชาทำไม หรือว่าเกรงใจอะไรกันอยู่ เมื่อกัมพูชาไม่ได้เคารพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ลูกชายของฮุนเซนฮุนมาเน็ต เขียนในโซเชียลส่วนตัวบอกว่า ไม่เคยเต็มใจในการเจรจาหยุดยิงเลย ถ้าไม่เต็มใจแล้วจะไปเจรจาทำไมใช่ไม่ใช่ ก็แน่จริงก็ซัดกันอีกรอบหนึ่งสิ เมื่อ เอ็ม โอ ยู ไม่ได้เป็นเงื่อนไข ดังนั้นการเจรจาที่จะเกิดขึ้น พวกเราก็ไม่คิดว่ากระทรวงต่างประเทศ จะกำหนดได้รวดเร็วขนาดนี้ ก็คิดว่ามาวันนี้จะบอกกระทรวงต่างประเทศทั้งสองเรื่องหนึ่งให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามปีสี่สองให้ชะลอหรือเลื่อนการเจรจาทวิภาคีแบบ เจ บี ซี ไปก่อน เพราะถ้าการเจรจา เจ บี ซี ไปเจรจาเท่ากับยอมรับเงื่อนไข ยอมรับพฤติกรรมที่ผ่านมาของกัมพูชาที่วางทุ่นระเบิด ที่ยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลที่ยิงปืนใหญ่ใส่ ปั๊มน้ำมัน พฤติกรรมแบบนี้ถ้าเราไปรีบประชุม เท่ากับยอมรับว่าพฤติกรรมของกัมพูชานั้นชอบด้วยกฎหมายทำถูกด้วยกฎหมาย ขนาดการประชุม จี บี ซี ที่มีทหารอยู่เนี่ย หน่วยงานเล็กๆการประชุมทวิภาคีแบบเล็กๆที่มีทหารเป็นหัวหน้าในการเจรจาทหารเขาก็ไม่คุย เจ บี ซี เป็นการประชุมระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสองประเทศ จี บี ซี เขาไม่ประชุมแล้ว เจ บี ซี จะไปประชุมทำไม คุณอธิบายพวกเราที่ผ่านมา อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนบอกว่าเมื่อประชุมระดับภูมิภาค เจ บี ซี จี บี ซี เสร็จได้ข้อสรุปยังไงก็เอามาเข้า เจ บี ซี ก็ จี บี ซี ไม่ประชุมแล้วมึงจะเอาอะไรมาประชุม เจ บี ซี ล่ะ ดังนั้นเนี่ย คุณรีบเร่งในการเจรจาในขณะเดียวกันเมื่อคืน ทั้งปราสาทตาควายตาเมืองพรมในเขตแม่ทัพภาคที่สอง ของกองกำลังบูรพากัมพูชาก็แย่เข้ามาเรื่อย ก็มาก่อกวนอยู่เรื่อยๆ เมื่อเขาไม่เคารพการกระทำ ไม่เคารพต่อพฤติกรรมไม่เคารพการหยุดยิง การเจรจาที่จะเกิดขึ้น ในการประชุม เจ บี ซี ไม่ว่าจะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นี่ ควรจะเลื่อนออกไปก่อน ควรจะขยับออกไปก่อน แน่นอน เจ บี ซี มีความสำคัญในการเจรจาแบบทวิภาคี เจ บี ซี นี่มาก่อน เอ็ม โอ ยู นะ จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ออกไปแต่การประชุมแบบทวิภาคีแบบ เจ บี ซี ก็สามารถดำเนินการไปได้ ดังนั้นข้อกล่าวหาที่บอกว่าถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้ว การประชุมแบบทวิภาคีมันจะไม่มีเครื่องมือมันจะไม่สามารถทำได้ เป็นไปไม่ได้เพราะ เจ บี ซี จี บี ซี เกิดก่อน เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ทั้งสิ้น เจ บี ซี เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ สี่สิบเอ็ด ดังนั้นนี่ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ก็สามารถประชุมทวิภาคีแบบ เจ บี ซี ได้เพียงแต่ว่า ในรอบนี้ เราก็ต้องสั่งสอนกัมพูชากันหน่อย เขาละเมิด เอ็ม โอ ยู มาหลายครั้ง ในเฉพาะกองทัพภาคที่สองก็มีการรบกันมีการยิงปืนใหญ่กันมีการวางทุ่นระเบิด ในกองทัพภาคที่หนึ่งเขาก็รุกมาเอาบ้านหนองจานหนองยาแก้วและมีการวางทุ่นระเบิดและเรากำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดอยู่ในขณะนี้ เราต้องสามารถทำการข่มกัมพูชาให้เคารพเงื่อนไขระหว่างประเทศไทยกันหน่อย แต่นี่รีบเร่งกันเหลือเกิน ไม่รู้จะเจรจา เจ บี ซี ไปเพื่ออะไรในเมื่อกัมพูชาไม่ยอมรับอะไรทั้งสิ้น เขาตลกปิ้นปล้น เขาไปขอให้มาเลเซียเป็นตัวกลางเจรจาหยุดยิงในขณะที่รบกัน ทหารไทยกำลังจะยึดปราสาทตาควายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปประกาศหยุดยิงกลางหัน ไปประกาศหยุดยิงห้ามยิงกันห้ามลุกล้ำ มาเลเซียได้หน้า กัมพูชาดีใจฮุนมาเน็ตดีใจ แต่เมื่อวานนี้ฮุนมาเน็ตบอกว่า ไอ้เจรจาหยุดยิงเขาไม่เคยเต็มใจเลยไม่เคยยอมรับเลย ไอ้คนแบบนี้มันตลกปิ้นป้อน มันไม่ใช่ผู้หญิงหลอกผู้ชายนะ มันถึงจะด่าได้ แต่นี่มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศ มันเป็นเรื่องระหว่างประเทศระหว่างไทยกับกัมพูชาไอ้ผู้นำที่ปิ้นป้อนแบบนี้ถ้าไทยยังเดินตามเกมเขาอยู่ คุณก็ไม่ได้ต่างจากถูกหลอกหรอก ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถูกผู้ชายหลอกถ้าเป็นผู้ชายก็ถูกผู้หญิงหลอก คุณกำลังถูกเกมปลิ้นปล้อนของกัมพูชา คุณไปประชุมก็เท่ากับยอมรับว่าสิ่งที่คุณมาเนตพูดน่ะเป็นจริงใช่ไหมไม่เคยเจรจาหยุดยิงไม่เคยเต็มใจใครเป็นขอฝ่ายเจรจาหยุดยิงฝ่ายเดียวใช่ไหม แล้วที่เขายิงปืนใหญ่มาก็ชอบด้วยกฎหมายแล้วใช่ไหมเพราะการประชุมจะไปรองรับไง คือไทยต้องกดดันให้กัมพูชา ยอมรับว่าทำผิดเงื่อนไข ทำผิดเงื่อนไขในการสู้รบก่อนคือ กัมพูชาต้องยอมรับว่ายิงปืนใส่พื้นที่พลเรือนก่อน แต่กัมพูชายังไม่ยอมรับ พอไม่ยอมรับถ้าไทยไปประชุมร่วมเท่ากับที่ผ่านมาหายกันอย่างนั้นเหรอ แขนขาของพี่น้องประชาชนเด็กที่สูญเสียชีวิตของไทยนี่หายไปไหนวันนี้เขายังโกหกว่าไทยยิงอาวุธเคมีใส่กัมพูชา กัมพูชาออกแถลงการจะระดมทุนระดับนานาชาติบอกจะเอาเงินนี้ มาล้างสารพิษที่ไทยยิงใส่กัมพูชาที่มันตกค้างอยู่ นี่เขาตอแหลรายวันเขาโกหกรายวันเขาหลอกรายวัน คุณยังจะไปประชุมร่วมกับเขาเพื่ออะไร เราบอกว่าต้องเลื่อนออกไปก่อน อย่าไปคำนึงถึงการประชุมที่มาเลเซียที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ที่จะอ้างว่าเพื่อสันติภาพ มันหลอกลวงทั้งสิ้น ให้หยุดยิงสร้างสันติภาพกันก็ก่อนประชุม ยี่สิบหก ตุลาที่มาเลเซียที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะมาเนี่ย นายกมาเลเซียเขายังโกหกเลยว่าไม่มีความจริงใจไม่เคยที่จะยอมรับการเจรจาหยุดยิง ดังนั้นกระทรวงต่างประเทศ คุณกำลังเดินเกมตกเป็นเบี้ยล่างของกัมพูชาคุณกำลังเดินเกมเป็นที่ ให้กัมพูชาเขาเหยียบหน้าเอา คุณฟังเสียงของพี่น้องประชาชนหน่อยได้ไหม เอ็ม โอ ยู มันไม่ได้มีประโยชน์นี่ คุณก็ยกเลิกได้สร้างเงื่อนไขการเจรจาแบบทวิภาคีใหม่ได้ เจรจา เจ บี ซี ถ้าไปประชุมตอนนี้มันก็จะกลายตกเป็นเบี้ยล่างของกัมพูชาก็เลื่อนออกไปก่อนมันจะเสียหายอะไรอ่ะ ดังนั้นมาวันนี้มาบอก รัฐมนตรี ในฐานะประธานที่ประชุม เจ บี ซี ก็ไม่คิดว่าเขาจะรีบประชุมกันที่จันทบุรี มาวันนี้ไม่เจอไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเมืองจันทร์เหมือนกัน เขาประชุมที่จันทบุรี ที่โรงแรมมณีจันทร์ มาวันนี้พวกเราไม่เจอพรุ่งนี้คปท.จะขอเป็นตัวแทนเป็นเจ้าภาพไปที่เมืองจันทร์ไปที่โรงแรมมณีจันทร์เหมือนกัน ถ้าหนีเราหนีได้ หนีภายในประเทศไทยยังไงก็ตามเจอ จะไปประชุมที่ใต้ก็จะไปตามที่ใต้ไปเหนือก็จะตามที่เหนือยกเว้นไปประชุมต่างประเทศไม่มีปัญญาไป ไม่มีเงินค่าตั๋วเครื่องบิน แต่พรุ่งนี้แน่นอนเดี๋ยวคปท.จะเป็นตัวแทนนะครับเอาข้อเสนอวันนี้ด้วยวันนี้ก็ยื่นที่นี่ พรุ่งนี้ก็จะไปยื่นที่การประชุมในวันพรุ่งนี้